โซเชียลแฉลุงพลชั่วติดผู้หญิงปล่อยป้าแต๋นตรอมใจ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 63 หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ วันที่หลายอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา สิ่งที่เคยรู้ก็เหมือนไม่เคยรู้ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เริ่มมาเรียนรู้ แต่ที่รู้ตอนนี้และมันหายสงสัยคือ สิ่งที่เคยเดาไว้มันถูกว่า คนที่เคยบอกว่าจะแฉคนทั้งหมู่บ้านคือแพะที่เราเคยช่วยเหลือรักใคร่กัน เขาบอกว่าถ้าหวยมาตกที่ผม ผมจะแฉให้หมดทุกคน นั่นหมายถึงรู้แต่ปิดบังว่าไม่รู้ใช่หรือไม่ สิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวว่าไม่เคยสนใจเรื่อง save ตัวเอง มากไปกว่าหาตัวคนร้ายให้ได้ สงสารเด็กเป็นที่สุด จนยอมวางเงินก้อนตั้งรางวัลนำจับ แต่ท้ายสุดกลับปิดประตูตีแมว ไล่คนช่วยดันคดีออกไปจากชีวิตทางอ้อม พยานที่ไม่เคยมีจู่ๆจะมีแต่ก็ไม่กล้าสักที เพราะคนดังที่แสนดีไม่คิด save เขา และเขาจะช่วยทำไม จากคดีคนตายกลายเป็นเรื่องตลกร้ายว่าใครจะรวย หมู่บ้านสีเทาจะกลายเป็นแดนมหัศจรรย์ที่ไม่มีกลิ่นอายความเศร้า น้ำตาของความรักกลายเป็นน้ำตาของความผิดหวัง คนรักกลับมาชังแต่คนเคยชังกลับทำว่ารัก ปกป้องกันและกันโดยไม่มีใครรู้ เรื่องง่ายๆแต่กลายเป็นซับซ้อนซ่อนปม คนที่ปกปิดกลายเป็นคนที่น่าเห็นใจ คนร้ายหายไปกับสายลมแห่งอิทธิพลและผลประโยชน์ คนที่เคยดูเปิดเผยยอมถูกถ่ายทำติดตามตีแผ่ตอบทุกคำถาม กลับมาจำกัดสิทธิ์ตั้งกฎการเข้าใกล้ ข้อห้ามเผยแพร่ด้านแย่ ขอแค่ด้านดีๆ คนที่ไม่เคยฟ้องกลับคนใส่ความให้ร้าย แต่จะไล่ฟ้องยูทูบเบอร์ที่บันทึกภาพด้านจริงที่หัดดูไม่ดี คำว่าเคยอยู่อย่างพอเพียง กลายเป็นยังไม่เพียงพอ คนที่ไม่เคยมีญาติ กลายเป็นยุญาติเยอะ คนที่เคยโดนคนอื่นกันแน่กันแหนกลายเป็นคนกันแน่กันแหนคนอื่นอย่างชาญฉลาด เรื่องคดีคนตายกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ จากคนชัดเจนที่ดูง่ายกลายเป็นคนดูยาก ยามขอบคุณคนเน้นพูดออกสื่อ แต่ยามหักหาน้ำใจใครที่เขาหวังดี กลับห้ามบันทึกภาพและเสียง คนที่เคยบอกอยากให้คดีจบอยากรู้ตัวคนร้าย แต่ท้ายสุดกลับกลายเป็นไม่อยากได้คำตอบ จะพัฒนาหมู่บ้านคนโกหก แต่ยังไม่พัฒนาความซื่อสัตย์และสัจจะ จากคนที่เคยยกมือไหว้กลายเป็นไหว้ไม่เป็น จากคนเคยยิ้มแย้มทักทายกลายเป็นเสือยิ้มยาก ล่าสุดได้มีชาวโซเชียลออกมาแฉลุงพลอีกรอบ งานนี้บอกเลยว่าเกินเยียวยาแล้วจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ